ป๊าด โตเป็ดมึงคือหลายแท้บ่
หลายเลย อยู่ได้
กูอยากได้แต่สีขาวนี่กูนะ มาเลือกให้กูหน่อยเด้อจักโตสีขาวล้วน มึงลงข้าวโพดบ่นี่นะ
ข้าวโพด
พี่น้องป้องปาย สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
เฮากำลังสิลงไปเบิ่งอันจุดเกิดเหตุ เฮากำลังสิลงไปเบิ่งจุดเกิดเหตุพี่น้อง ยังบ่ได้ว่าตอกย้ำหรือว่าซ้ำเติมเขาได๋พี่น้องเอ๋ยเนาะ ที่ผ่านมาน่ะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กูขี่รถมามื้อนั้นน่ะ กูนึกว่าไฟโตนี้นะ กูเลยบ่กล้าผ่าน
บ่มี
เออ
เขาบ่ได้ปล่อยไฟ
เออ มึงปะไว้ซื่อบ่นี่นะ บ่อนเฮามาบักข้อกับอีเอื้อยนี่ เออ โตนั้นบ่ เถียงอันพ่อใหญ่อ้อยตินะ ฮะ สงครามเสียงตีกันสนั่น แต่แม่นสาดเนาะสู ป๊าดโต 5 ปี
5 ปี 6 ปีแล้วเด้
อันสงครามน่ะผู้ชายกับผู้ชายบ่ หรือว่าผู้หญิงกับผู้หญิง
ชาย
มันเป็นป่าลงไปอีกแม่นบ่นะหั่นน่ะ ก่อนสิฮอดห้วยนะ ไก่มึงเบิดบ่นี่ มีคนอยู่อยู่วะ หน้าเถียง เออ ใส่น้ำอยู่พุ้นเนาะ ตอนนี้ก็ลงไปใส่น้ำห้วยเนาะ เศษแก้ว โอ้ย <coughs>
โอ้ กำลังอุกอ้าวอยู่ตอนนี้
ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวแบ่งให้ กะกลืนบ่ได้คายบ่ออกหั้นแหละ จักสิเฮ็ดจั่งใด
เลยไปไว้อยู่โป่งแก้ม
เออ เลยไว้โป่งแก้ม ผู้ใหญ่ใจดีก็ฝากฝัง
แม่น ฝากฝังมา
ว่าให้ดูแลน้องเนยบ่
แม่น ดูแลน้องเนยนำ หาที่ให้ มันก็จักเฮ็ดได้เนาะ
ในกรณีแบบเขาใหญ่มาแล้วเขาแตกไปเด้ ที่นี่นะ ก็เป็นที่ของเขาคือเก่าบ่
มันก็ให้ของน้องเนยเด้
เออ ก็
ให้เนยเลยตัวนี้
เออ ก็เป็นของเนยเลยเนาะ ก็ดีละ ที่อยู่ใหม่ของยายน้องเนยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ครอบครัว งัวไผนี่ ตอเฟืองนี่เชื่อบ่ว่าพี่น้องเอ้ย บัดยามนานะ บ่ได้มีเด้นี่ เบิด งัวกิน มันแห้นกินยามบ่มีหญ้าเด้ แล้วมึงก็ปาสายไฟไว้แบบนั้นเลยแม่นบ่ กูเบิ่งในคลิปกูก็ได้ว่าทางส่งหอพี่เจ้า
นาคือแถวนี้ไปแล้วพอดีมันไปฮอดด้านไฮ่นะ บัดบ่ได้เฮ็ด เป็นนาเฮือกนะ
เหมาะแก่การเล่นไพ่พี่น้อง ดอนนี่ น่าสิมีแบบว่าบ่อนไก่ใหญ่ๆ เนาะ คือสิคัก บ่อนตีไก่เด้ อยู่ไทยน่ะคือจั่งว่าผิดกฎหมายบ่ พวกบ่อนไก่นะ อยู่ลาวเฮาน่ะยังอันนั้นอยู่พี่น้อง เพราะว่าก็ได้เสียภาษี บ่ได้ตีแบบอันนั้นได้ ผิดคือกัน ลาวเฮาก็ได้ แต่ว่าต้องได้เสียภาษี
เพิ่นก็บ่สนับสนุนดอก อันนั้นก็ได้ เป็นการพนันเด้
แม่น การพนัน
แต่ว่ามันก็ปราศจากการพนันบ่ได้
โอ้ย โลกมนุษย์ก็ขาดการพนันไปมันก็แล้วแหละ
ไม่มีสีสัน
โลกนี้ก็ไม่มีสีสัน ป๊าด ตะควันอุกควันอ้าว พี่น้องเอ้ย บ่าวบอยปลอดภัยเลยพี่น้อง ว่าสิให้ไปอยู่เถียงนาบ่าวบอยนะ <laughs> แซวกันเล่น แล้วก็พี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ไปอยู่ผีป่าช้าเลยเด้อบัดนี้ ที่มาคอมเมนต์แซวหั้นนะ เฮาเข้าใจอยู่ว่าเป็นการแซว จักหน่อยเพิ่นสิว่าเขามาฟังเพิ่น เออ ให้เขาไปอยู่ผีป่าช้า มันบ่แม่น เป็นคำแซวกันซื่อๆ เว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อๆ อันนั้นเป็นฮั้วบ่ นี่บ่ ทางมันทะลุออกไปนี่แม่นบ่
ออกฮอดทางใหญ่คราวเดียว
เฮ็ดฮั้วโลดแหละเนาะ เฮ็ดฮั้วแล้วก็เที่ยวเอา แคมตะพังห้วยบ่
เออ น่ะ ลงไปก็ฮอดน้ำ
อยู่บ่อนใดนี่ บริเวณใด
อันใด
ที่มึงจัดให้เขาเจ้าเนาะ เขตใด เขตใด
ฮั้วนั่นแหละ แล้วก็ไปหั่น
แจฮั้วนี้ อยู่ในแจหั่น
เออ
ฮอดนี้ เออ ไผยืนอยู่นะ แม่เนยบ่
เมื่อวานนี้ยังฮกๆ ได้นะ เขาเจ้าถาง มันเป็นต้นไม้น้อยๆ ป่าขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก บัดนี้ โอ้ย สิกิน
ป๊าด ต้นยางหั่นนะ คือมากระเดาะแท้วะ
เขาบ่ใส่ขึ้นแล้วล่ะ
คือคักแท้บ่ต้นยางนะบ่
คักหั่นแหละ
ป๊าดโต เฮากะ พี่น้อง
เฮ็ดบ่เด้อ
พี่น้อง เฮาเข้ามาตั้งแต่เฮายังน้อย พี่น้องเอ้ย เฮามาหาขุดเขียดขุดหยังหั่นเด้ ป่ามันก็สิฮกแหน่ เดี๋ยวนี้มันแปนแล้วมันส่องทะลุฮอดหนทางพุ้นเด้
มันเป็นย้อนปีที่แล้วนั่น บ้งกินใบยางเบิด บัดนี้เฮ็ดให้มันแปนบัด มันบ่มีใบ อาจจะมีว่าเกิดหรอก
พุ้นน่ะ ปู
เห็ดออกก็เฮ็ดได้เห็ดปวกแล้วนะ โอ้ย เห็ดปวกนี่ออกก็แท้
เอ้า ฝั่งทางนั้นก็เป็นป่าบ่ เอ้า มันบ่แม่นห้วยแล้ววะอันนี้นะ
ห้วยเก่า มันลัดใหม่แล้วผู้ข้างนั้น
ป่าย่างลงไปทาง
ไปเบิ่ง
เออ นี่แหละเนาะ คันแม่นปลูกก็ปลูกอยู่เนาะ
เบิ่งนะ
ต้นยางนี่ ต้นยางมึงให้เขาเจ้าหรือบ่
ฮะ
ต้นยาง
อันนี้บ่แม่นของเฮาเด้อ
เอ้า
ของเขา
เอามันฮอดใส่เดี๋ยวนี้นะ
นั่นแหละ มันก็มาทางนี้ก็แม่นอยู่
ใส่มันไปแนวใด
นี่ๆๆ
ต้นยางน่ะบ่แม่นติ เอ้า เขตหลักนั่น หากวิดต้นยางไป เอ้า
ต้นยางไง ยายบ่ให้
เออ อันผายลงไปนี่เป็นของอัน
แม่น ของ
ยายอีก
ยายอีก
บ่หมากตุ้มแย่บ่นี่นะ
แม่น
พี่น้อง ตุ้มแย่ เออ คือคักแท้นี่นะ มันโง่ไปแนวใดวะห้วยนะ เออ
แต่ตะกี้มันเป็นห้วยเก่าพุ้น อันนี้มันก็เป็นดิน
ตัวนี้
เออ ห้วยเก่า บัดนี้มันมาลัดบ่อนนี้เด้
นี่บ่ดินเขาเจ้าบ่ตัวนี้นะ ฝั่งนี้นะ
นี่ของพ่อบ้าน
เหมาะสำหรับคนที่มักธรรมชาติ ตัวนี้มันเป็นดอนเข้าไปแม่นบ่
ไปทางหลังกะโคก
กกผักขี้เหล็กคือมากะด้อกะเดี้ยแท้วะ
หาหยังอะ
โอ้ย คักปานหยังแหละ แต่ยังน้อยเฮามางมหอยนะ โอ้ย คักกะด้อพี่น้อง น้ำนี่บ่ได้บกได้ เพราะว่ามันมีชลประทานอยู่บ้านศรีสว่าง ถ้าเกิดว่ามี ถ้าชลประทานของเฮาคันดีนะ เขาเจ้าซ่อมนะ
น้ำหลายกว่านี้
โอ้ย น้ำแฮงกะหลายกว่านี้ เต็มฝั่งแล้วเด้นี่
เออ เต็มฝั่งพุ้น
แฮงกะใกล้บ่อนหาอยู่หากินบาดนี้
โอ้ย คักปานหยัง ลงแต่เถียงกะเห็ดปวกโลด ลงแต่เถียงกะหน่อไม้โลด
ปลา กุ้งหอยปูปลา
หอยกะอยากลงแต่เถียงกะงมหอยได้โลด พอจะว่าค้างหม้อไว้ถ่าต้มหอยนะ
คักอีหลีพี่น้อง
กะเห็นเม้นหลายคนอยู่ว่าระวังน้ำแก่งมาท่วมเขาเด้อ เฮาว่าน้ำมันบ่ได้แก่งมันเป็น 10 ปีแล้ว เฮาว่ามันบ่ได้เห็นน้ำแก่งแต่เหิงๆ ฝนบ่ได้คือเก่า ฝนตกพอกะเทิน
ปีนี้แฮงกะคักแล้วน้ำหนอง
ปีนี้แฮงกะน้ำเฮาบ่อยากมาซ้ำ
น้ำหนองก็เฮาบ่เคิ่งส่ำหนองอีพ่อ ลาวงมกับไผเดี๋ยวนี้นะ
ไปเบิ่งเห็นไหม น้ำใสคักอีหลีเนาะ
น้ำใสคักอีหลี บ่ไปเบิ่งกะซ่าง นี่กูไปเบิ่งปลานี่
นี่
กูสนใจปลาเดี๋ยวนี้นะ
ปลากะหลาย
ปลา ตกว่าเขียดทราย จักว่าบ่ให้เว้าบ่จักนี่บ่เนาะ
นี่แหละปลา แถวต้นยางเลย อยู่ลำเทียน
ปลา ตัวปลายาง ไผเป็นคนเอาต้นอันหมากยาวมาปลูกนี่เนาะ
พ่อใหญ่บุญมี
อันนี้ได้
บ่าวบุญมี ตะกี้เป็นสวนเก่าของเพิ่น มาปลูก
บริเวณนี้
เออ มีหมากหุ่งมีหยังลาวมาปลูกแล้วแต่ปีที่แล้วนี่ มีหมากหุ่งมีหยังเต็ม
คันแม่นมาปลูกก็สิงามอยู่ บ่ได้อึดน้ำหด พี้ย่างมาพี้ เหมาะอีหลี แม่นๆๆ ที่กูเว้าไว้น่ะแม่นแล้ว ถืกชัวร์ พี้ เวลาเขามาก็เขาสิมาทางพี้
อยู่แล้ว ร้อย ไผสิไปโค้ง มันเป็นไปบ่ได้
ต้นมะเขียบบ่นี่นะ
แม่น ต้นมะเขียบ
เอ้า
ผัวกับเมียเขา
ผัวบ้านใดนะ
ผักขี้เหล็กน่ะ ยอดงามอีหลี
พี่น้องเบิ่งดู เป็นตาสะออนไม้หั่นนะ เฮาสะออนต้นไม้
เป็น 20 เมตร
ถ้าแม่นเป็นเฮา เฮาก็บ่ตัดดอก ถ้าเป็นที่ของเฮา เฮาสิบ่ตัด เฮาสิปะไว้เลย
เพราะว่าคู่มื้อนี้เขาบ่ใช้ไม้กันแล้ว ใช้แต่เหล็ก
เขาบ่ใช้ไม้กันแล้ว เฮาก็สิปะไว้ให้มันเป็นสร้างออกซิเจน
บัดนี้สมมุติว่ามันฮ้อน เฮาก็มาอยู่อันนี้ โอ้
อันนี้บ่แม่นต้นยางนี่ เบิ่งดูความสูงมัน ต้นอิหยังวะ ต้นขาววะ
แม่น
ต้นขาว
ต้นขาว ต้นขาม
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย จะแม่นอลังการ จะแม่นอลังการต้นไม้นะ มันออกไปได้อยู่นี่
ไปลอดฮั้ว เข้ามาเขาก็ย่างแล้วสิ ไปปลูก
เป็นที่ของยายน้องหลีด เออ โอ้ ก็ดีคือกัน มึงให้เขาเจ้ามาอยู่ในนี่ เพราะว่าอันนี้น่ะบ่แม่นเว้าให้เขาเจ้าได้ เขาเจ้าผัดมักป่าหั้นเด้ เขาเจ้ามักอยู่แบบนี้ ฮั้วก็สิเป็นอีหยัง ก็เปิดโลดแหละ
เขาว่าอยากเที่ยวจุกดีก็มาเฮ็ดคันไดไต่ขึ้นไต่ลงก็ได้
เฮ็ดบันไดไต่ก็ได้เนาะ
ขึ้นลงขึ้นลง
คันเป็นกู กูสิม้างกูนี่ เที่ยวเอา ทางหน้าก็ลงห้วย เออ ดีๆๆๆ เหมาะแล้ว ก็กว้างเติบ ก็สามารถอยู่ได้ อิหยังเพิ่นคือซอกคือแซกแท้บ่ อันนี้ก็ฮั้ว อันนี้ก็เนาะ สิไปเลยพู้นก็บ่ มันยังมาซอกมาอยู่ โอ้ พอเฮามาเขาก็ปบเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดเวียกอยู่ ไปดีกว่า
เขาบ่อยู่ เขาเห็นเจ้าก็แฮงหัว อันตรายเขาหัว
เออ ไผวะ อันนั้นน่ะ อิหยังธงอิหยังน่ะ เขาบ่เอาไปนะ เขาปบเฮาแหละ
เขามา เขามา เขาก็มา
เดี๋ยวเขาลงห้วยไปเลยรีบๆ ทางนั้น ปะ เฮาก็สิได้ขึ้นแล้วพี่น้อง เขามา อันนี้ต่อ จังนั้นมันสิไหม้ลามไปฮอดไฮ่นามึงได้นี่ <laughs> ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ ทุกกำลังใจ เฮาก็โล่งใจโล่งอกเนาะ ทั้งสองฝ่าย ทั้งเจ้าของที่ และก็ผู้พักอาศัยเนาะ เฮาก็ดีใจนำเขา ที่บรรลุไปด้วยดี ต่อไปก็ทุกอย่างก็คือสิราบรื่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิดเคราะห์เบิดเข็ญ เบิดทุกข์เบิดโศก <laughs> เจ้าของที่ก็สิบ่วุ่นวายกับพวกผู้ชายว่าซั่นซะ